โอ้ย ดูก็กูดูนะซุปเปอร์แมนเดี๋ยวมึงโดนกูแน่ปาดอุ้ยเฮียปาดตี เฮ้ยไม่โดนไอ้เฮียมันวิ่งอ่ะแล้วกูเล่นสายที่มันต้องตีอ่ะ นี่แน่นี่ไงเริ่มแล้วมันออกฤทธิ์ฤทธิ์เดชอ้าววันนี้เอลวายมาทำไมไอ้ควายมาทำไม วิ โอ้โหปาดเลขสวยมากหนึ่งพันตรงๆอย่าลืมเอาไปแทงกันนะ เผื่อมันออก <laughs> โอ้ลำเข้าไปเออไอ้เหี้ยกูสาเล่นสายขี้ไอชิบหายแม่ง ได้จะปาด ดูดปิ้วตีอุ้ยเหี้ยห้าร้อย ห้าร้อยอุ้ยห้าร้อยอุ้ยอุ้ยเอ้ยตีตี ที่สำคัญมันอยู่ที่การปาด นี่ ดูดตีตี ตี อัดโดดหนึ่ง แมวตีห้าร้อยทะลุทุกอย่างไม่มีการลดทอน แรงมาก ย่าโดนล้านมาแล้วครับเออกูว่า กูไปเล่นสายป่าปกติดีไหม โดนมาแล้วเนี่ย ดู ไปได้ตีไหมไม่ได้ตีอ่ะตีสองสามทีไอ้เหี้ยเอ๋ยยังได้ตีอยู่เฮ้ยเอ๋ยโอ้โหเอาวะเอาวะสีขาวมันเริ่มติดเป็นพันแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย แรงอยู่นะ โอ้ยโอ้ยเทนร้องไห้เลยเจอทีอุ้ยปาดไม่โดน เหี้ยเอ้ยตาบอดหมดแล้วกูโอ้โห โอ้ยปาดไม่โดนโอ้ เกือบตายไอ้เหี้ยมันเล่นยากอยู่นะเนี่ย ปึ๊บขอปาดทีดิตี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 โอ้โหมันมันอย่างนี้นี่เองขอตีมันมันมันมักมันมัก ดูดจวบขอลอง damage หน่อยบัสเอ้าอยากรับดาบกูเหรอมึงคิดว่าหนึ่งปาดมันจะรอดเหรอโอ้โห หนึ่งปาดนี่สองพันตีสองทีเท่ากับหนึ่งปาดแง่แง่ตีสี่ตีสี่เทียบกับสองปาดโอ้โหฟินฟินเลยเออ แต่บางๆอ่ะ อยากลองไงอยากลองไงอยากลองอยากลองโอ้ย นี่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  ตาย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 จุ๊บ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 โดดนี่อ่าโดดโดดแหละ มันแรงจังวะใครมันสรรหาตีโดดแม่งเลยนี่ไงเฮียโอ้ยธรรมดาก็แรงอยู่แล้วแต่ครั้นี้โอ้โหโอ้โห ตีทีเทนแบบไปลงโลกเลยอ่ะ ตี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 โอ้โหตีตีโอ้ย อุ้ยไม่ต้องปาดมันก็แรงเว้ยเฮ้ย นี่ ปั๊บตีโอ้สองพันแล้วไอ้เหี้ยตีที่สองพันแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยมันแรงอยู่นะ
An ally has been
สี่ทีสี่พันเลยนะเว้ยเฮ้ย โอ้โห แรงเหี้ย โอ้โห นี่มันเหนือความคาดหมายชัดๆนี่ นี่โอ้ยว่าไปตีได้นะไม่เอาจะตายโอ้ย กระโดดมันยังแม่โอ้โหตีตีโอ้ยสองพันโอ้ยสองพัน แรงเกิน จึ๊บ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  เฮ้ยโอ้โหตายหมดเกลี้ยง
An enemy has been
สุดยอดจริงๆน่าสนใจลองไปเล่นกันดูนะ เออแต่อย่าเลย เล่นปกติดีแล้ว
Victory!